สวัสดีครับวันนี้ร้านตะวันไฮโดรเทคนะครับก็จะมาแนะนำการใช้งานนะครับ ตัว กวนสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสวิตช์เปิดเครื่องครับสีดำนะครับ แล้วก็สวิตช์ปุ่มกดนะครับปุ่มคือไม่ต้องเปิดเครื่องก็คือกดปุ๊บมันจะทำงานอัตโนมัติเลยครับนี่ฮะ แต่ถ้าเปิดปุ่มก็คือเปิดยาวนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ก็เปิดบ้างติดบ้างคือไว้สับกวนนะครับ ภายในก็จะใช้ถ่าน9โวลต์1ก้อนนะครับ อยากได้แรงได้ไกลก็เปลี่ยนถ่านนะครับเรามาลองดูนะครับ การใช้งาน ในกรณีลูกสะกิดนะครับ ลูกขุนลูกใสลูกเล็กลูกใหญ่จะเหมือนกันหมดนะฮะเราลูกเล็กก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะกวนแบบ เล่นๆแกล้งๆแล้วฮะก็กดปุ่มนี้ก็ได้ครับ มันจะสั่นสีแดงไหมครับ สั่นตามมือเราเห็นไหมฮะ หรือว่าเราจะเปิดยาวเลยก็ได้ครับ จริงๆถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เปิดยาวไว้เลยครับ มันก็จะกวนตลอด กวนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวกวนเดี๋ยวหยุดอย่างนั้นนะครับ มันคือทำให้เจ้าของเขาไม่รู้นะครับ เหมือนกันครับนี่ครับลูกขุ่น ก็อยากจะกวนนี้ก็ได้ครับ ครับ ลูกใสเหมือนกันครับ เนี่ยครับ จะกดก็ได้จะเปิดยาวก็ได้ มันก็จะสั่นกวนเขาตลอดไปทั่วนะครับ แต่ในกรณีตัวจับเสียงนะฮะเราก็ ให้แนะนำนะครับ ตัวจับเสียงให้เปิดยาวไว้เลยครับ เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ตัวจับเสียงนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย มันก็จะกระจาย รัศมีของมันก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับ รัศมีนะครับ แต่ก่อนเล่นทุกครั้งก่อนแนะนำให้เปลี่ยนฐานใหม่ทุกครั้งดีกว่านะครับ มันจะได้แรงนะครับ รัศมีไม่ได้ไกลนะครับ นะครับผมการใช้งานตามนี้ครับ